السلام عليكم يا أهل الديار من المسلمين والمؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านอุสมานบินอัฟฟาน เมื่อยืนอยู่ที่กุโบร์หรือว่าหลุมฝังศพนั้นท่านจะร้องไห้ และมีผู้กล่าวกับท่านว่า ท่านเวลาได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของ สวรรค์และนรกท่านไม่ร้องไห้แต่เมื่อท่านยืนอยู่ที่กุโบร์ ที่หลุมศพ ท่านกลับร้องไห้ เป็นเพราะเหตุใด ท่านจึงกล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า ฉันไม่เคยเห็น สิ่งใดที่เป็นภาพที่มองได้ ยกเว้นเสียแต่ว่า หลุมศพนั้นจะเป็นสิ่งที่ น่ารังเกียจน่าขยะแขยง มากที่สุด เพราะฉะนั้น จึง ทำให้ท่าน อุสมานบินอัฟฟานนั้น ถึงกับร้องไห้เมื่อ ยืนอยู่ที่หลุมศพ และนึกถึงสภาพที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ คนตายที่ถูก วางลงไปในหลุมศพ ถ้าเขาเป็นคนที่ ไม่ดีนะครับซึ่งท่านก็กล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ท่านอุสมานบินอัฟฟานกล่าวว่า หลุมศพนั้นถ้าเผื่อว่าเป็น สถานพำนักแรกของชาวสวรรค์และชาวนรก ถ้าในหลุมศพเขาผ่านสภาพไปด้วยดี นะครับ หลังจากนั้นก็คือหลังจากหลุมศพก็คือวันกิยามะฮ์มันก็จะง่ายดายแต่ถ้าในหลุมศพเขาไม่ผ่านมาถึงโดนลงโทษ แน่นอนว่าในวันกิยามะฮ์เขาจะโดนหนักกว่าในหลุมฝังศพด้วยเหตุนี้ท่านอุสมานบินอัฟฟานจึงเกรงกลัวว่า ถ้าเขาไม่ผ่านการทดสอบในหลุมฝังศพ เขาถูกลงโทษหลุมฝังศพแน่นอนว่าในวันกิยามะฮ์เขาจะโดนหนักกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้น เหตุใดเราจึง ไม่ได้มีความรู้สึกเช่น ที่ท่านอุสมานบินอัฟฟาน ได้รู้สึกนะครับเราไม่เคยมาเยี่ยมเยียนหลุมฝังศพกันเลย และเราคลุกคลีอยู่กับสิ่งที่เป็น ความสุขสบายความเจริญก้าวหน้าในโลกดุนยา เทคโนโลยีทำให้เราหลงลืมเราไม่คิดถึงความตายเลยในแต่ละวันนั้น ในบางทีเดือนหนึ่งเราก็ไม่เคยคิดถึงความตายเลย เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เราเสพ ดุนยามากจนกระทั่งว่า หัวใจเราแข็งกระด้างนะครับหัวใจเราแข็งกระด้างและเราก็ไม่ได้คิดถึงชีวิตหลังจากความตายที่ จะเป็นชีวิตที่ยาวนาน กว่าโลกดุนยา อย่าง เทียบไม่ได้นะครับเป็นชีวิตที่ยาวนานแต่ว่าเราก็ เนื่องจาก ความ สุขสบายในโลกดุนยาเทคโนโลยีต่างๆทำฟิตนะห์ต่างๆทำให้เรานั้น หลงลืมความตายเราไม่คิดถึงความตาย อันนี้ด้วยเหตุนี้แหละนะครับที่ อัลลอฮ์นั้นได้กล่าวไว้ในอายะห์หนึ่งตอนท้ายของอายะห์หนึ่งว่า อินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลาแท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในความ เป็นผู้ที่ อาธรรมต่อตนเอง อาธรรมต่ออัลลอฮ์และอาธรรมต่อตนเอง และ ญะฮูลา คือโง่เขลาเบาปัญญาครับ คิดแต่สิ่งที่ ให้โทษกับเขา ไม่เป็นผู้ที่ฉลาดนะครับ ที่ไม่เป็นผู้ที่ ไม่เป็นผู้ที่ มีสติปัญญาหรือว่าเป็นผู้ที่ปัญญาชนนะครับไม่มีความเฉลียวฉลาดเพราะว่าแลกกับ เอาชีวิตในโลกดุนยาที่สั้นๆนั้น มาแลกกับโลกอาคิเราะห์ที่ยาวนานและเป็นความสุขสบายที่ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง คิดทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเหตุใดเราจึงไม่นึกถึงความตายเลยเพราะเหตุใดเพราะเรานั้นกำลังเสพดุนยามากจนเกินไปนะครับ วันนี้แต่ละวันนั้นเราไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ เราไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์มากเท่าที่ควรด้วยเรานึกถึงโลกดุนยานึกถึงความสุขสบายนึกถึงทรัพย์สมบัติ จนกระทั่งว่าเรานั้น หลงลืมความตายไม่นึกถึงความตายนี่คือและเราก็เอาชีวิตที่ยาวนาน มาแลกกับชีวิตสั้นๆอันนี้เป็นการแลกที่ ขาดทุนอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญตัวผมเองและก็เตือนตัวผมเองและพี่น้องว่า ให้เรานั้นมานึกถึงความตายนะครับ เป็นการกระทำที่ถูกต้องที่สุดเลยนะครับที่ถูกต้องที่สุดก็คือว่าเรานั้นเตรียมสำหรับอนาคตของเราที่ยาวไกลนะครับ เรากำลังสร้างบ้าน คฤหาสน์ของเราในสวรรค์ ในการที่เรานั้นมานึกถึงความตายและทำความดีและกลับตัวกลับใจนะครับเพราะนั้นขอให้เรานะครับ ได้กลับตัวกลับใจแล้วก็นึกถึงความตายนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวิตหนึ่งของเราที่เราจะต้องไปนะครับความตายคือชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องความตายคือ สภาพที่เราจะต้อง เคลื่อนย้ายจากชีวิตในโลกดุนยาไปสู่ชีวิตอันยาวนานเพราะฉะนั้น เราเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังครับขอให้ เราเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงและเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดในการที่เรานั้น ไม่เอาสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาแลกกับสิ่งที่เล็กน้อยนะครับเพราะนั้นนี่คือปัญญาชนอย่างแท้จริงขอให้เราเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดนะครับในการแลกในการทุ่มเท ความสามารถของเราความอุตสาหะและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีครอบครองนั้นขอให้เรานำมาแลกกับสวรรค์ที่อัลลอฮ์นั้น กำลังเตรียมพร้อมที่จะ ให้เรานะครับแต่ว่าขอให้เรานั้นใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในโลกดุนยานี้เพื่อที่จะแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรามีความเข้าใจอย่างถูกต้องและไม่ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนที่มันพยายามที่จะกระซิบกระซาบเราให้เราเอาสิ่งที่เล็กน้อยมาแลกกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม